สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไปอีพ่อไอแม่แม่ป้าพ่อลุงเฮา หลายคลิปละบ่ได้มา อ่าเบิ่งนะครับบาดนี้ก็สิมาเบิ่ง เขาเจ้า ดันให้ดันหน้าแล้วแล้ว แต่ว่าผู้ดันให้ก็เบิ่งเอารถขับบาดนี้ดันแล้วก็บ่ฮุดให้เด้ อืม ดันแล้วก็บ่ไถหน้าฮุดให้ ดันแล้วก็เป็นคูรูคีรีไว้คันหน้าก็เบิ่งคันหน้ารถนี่ เออ เบิ่งคันหน้ารถนี่ เฮ็ดไป <laughs> คันหน้าก็บ่สวยคันหน้าก็บ่งาม อืม ตามจริงครับเวลาเขาเจ้าดุดเนาะ เออเวลาเขาเจ้าดุดเขาเจ้าอย่างนี้เขาเจ้าก็สิ ไถหดให้เป็นที่เรียบร้อย คันให้คันหน้าก็สิงามตานี่จักหน่อย แต่ว่าก็เบิ่งแล้ว โอ้ยคันแม่นภาษาบ้านเฮาเขาก็เอิ้นว่าเฮ็ดนาบ่ล้าง เนาะ แต่ว่ามันก็สิได้พ้อกันเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ รอบหน้าก็สิบ่ได้ใช้บริการกันเด้แบบนี้ คันหน้าก็บ่เฮ็ดให้งามๆเบิ่งเอาโลด โอ้ยคือเป็นจั่งซั้น มาสร้างว่าแท้ เนาะ เออ นี่ล่ะผลงานครับเงินกระจายเบิดแล้วเรียบร้อย แต่ว่าผลงานที่รับบ่คือของเขาเจ้าเด้ ไปเบิ่งของเขาเจ้ามาแล้วครับ คันหน้าก็งามแต่งให้ก็ดี คันคู่คันหน้าว่าเด้อไป หลังจากที่ ไอ้ หุดเรียบร้อยมันต้องไถหุดด้วยกันจังซี่แหละ คันฝนตกลงมาใส่มันก็เป็นดินแกบครับ ฝนตกลงมาใส่มันก็สิแกบลงแกบลงมันก็ไถยากเวลาเราสิมาหุด ดันหน้าเรียบร้อยมันก็ต้องมีการไถ ไถหุดเป็นที่เรียบร้อยบ้านเฮาคือไถพ่วนไว้ นะครับเนาะคันหน้านี่ก็ โอ้ยคันหน้าก็บ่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 งาม คันหน้าก็บ่คือกันเด้ เบิ่งเอาโลด โอ้ยมาสร้างว่าแท้ อืม <laughs> อ่ะก็ถือว่าเป็น วิทยาทานไว้เป็นความรู้ประดับกายประดับใจไว้นะครับ เนาะ โอกาสหน้าเฮาก็สิบ่ได้ใช้กัน ก็ถือว่าเป็นบทเรียนเฮาไว้ มันต้องเฮ็ดคู่คันหน้าดีๆแจ่มๆตัว แล้วก็ไถหุดในกันพร้อมซะเด้ผู้รับจ้างก็ต้องมีสามัญสำนึกแน่เนาะ เออผู้ที่ ว่าจ้างก็สิสำบายอกสำบายใจนั่นล่ะครับพี่น้องเนาะ เป็นจังซั่นตัวอ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ อยากให้มาเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ ผลงาน ในการ หุดไร่หุดนา ดันไร่ดันนา พี่น้องที่ต้องการอยากไปเฮ็ดไปทำก็ มันก็จะได้เข้าน้ำซ้ำปลาหลายขึ้นก็จริงแต่ เขาก็ต้องไปเบิ่งน้ำ ผู้ที่เขาเจ้ามาเฮ็ดให้เฮาเนาะ คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มีแนวดีๆสิมา ให้พี่น้องฟังเบิ่งใหม่ดอก <laughs> นี่สวัสดีครับ